ตัวนี้นะคะมันเป็นผ้ามันยาวนะคะ เราสามารถใส่แบบหน้านางได้นะคะ จับจีบแบบหน้านางนะคะ จับยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับให้ดูกันเลยนะคะ ทีแล้วใส่ตัวนี้แล้วใช่ไหมติดเข็มกลัดแล้วเราก็จะดึงปลายมานะคะ แล้วเราก็พับเลย พับเลยนะคะ พับให้เสมอๆกันนะคะ สวยๆ เนี่ยได้แล้วนะคะ เราก็ วางนะคะ เนี่ย ก็ดึงหน่อยนะคะ แล้วก็คาดเข็มขัดนะคะ เห็นไหมคะ ล็อกให้แน่นๆนะคะ จะได้ไม่หลุด เห็นไหมเป็นจีบๆเลย สวยกว่าที่แรกอีก นี่เป็นหน้านางนะคะ ไม่ใช่ เราต้องดึงด้านนี้มา นี่ เอามันเปิดไป เราต้องดูข้างล่างเลยนะคะ ที่เราเย็บไว้ ให้มันปิดกับด้านล่างนะคะ ก็ถ้าใส่แบบนี้นะคะ มันจะเดินง่ายนะคะ สามารถก้าวยาวๆได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผ้ามันลื่นมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ ก็เป็นหน้านางเป็นชั้นๆเลยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ก็หาชุดไทยนะคะ ใส่ไปลอยกระทงนะคะ ก็ลองหัดใส่ๆดูนะคะ มันก็จะใส่ได้เองนะคะ Good luck.